สวัสดีรอบดึกเด้อค่ะพี่น้อง โอ้ยง่วงนอนขนาดเลยไหมคะง่วงมาก แต่ว่าจะลงตัวเลขให้แฟนคลับเนาะค่ะเนาะ เออ มีไผถึกหวยปะเนาะค่ะพี่น้องปองปายสุขุสุคนเนาะค่ะเนาะเอสทำตัวเลข อันนี้เป็นเป็นตัวเลขที่แอดทำไหมค่ะ เนาะ กะ คือว่าล่ะค่ะพี่น้อง เฮ็ดแล้วละกะ จังไหนเนาะยานพี่น้องรอคอย <laughs> กลัวแฟนคลับรอคอยนะคะ เจ๊ตังก็เลย จะลงให้เอ่อตอนเย็นนี่แหละเนาะช่องเจ๊ตังบิวตี้ โอ้ยไม่ใช่ช่องเจ๊ตังคนภูไทยจะลงก่อนเพื่อนเนาะค่ะ ยานแฟนคลับถ้าเดี๋ยวจังไหนก็ลงดีกว่าเนาะค่ะเนาะลงให้ดีกว่า เพราะว่าเอ่อ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนเนาะค่ะ ตัวเลขออกเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนก็ถูกกันไปเนาะ เข้าไปทั้งหมด ห้า คู่นะคะ วิ่งรูด ห้า สาม แล้วก็ เอ่อแปดเนาะค่ะ ดีใจกับสุกุสุคนน้ำเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แอดการได้ทำการแยกตัวเลขให้กับแฟนคลับช่องนี้ ก็จะเป็นช่องเจ๊ตังคนภูไทยนะคะ ตัวเลขที่แอดทำให้วันนี้นะคะ ก็จะเป็นเน้นฮานอยพิเศษค่ะพี่น้อง จะเน้นฮานอยพิเศษนะคะ เอาบักม่วงมาอ้างอีกแล้วพี่น้องไม่ได้กิน <laughs> ไม่ได้กินดอกเอาไว้นี่ละเอาไว้ดม ดมแก้ง่วง เนาะดึกแล้ว แต่ว่าตอนนี้สี่ทุ่มยี่สิบหกนาทีนะคะ อัดอัดคลิปไอ้ทักทายแฟนคลับไปนะไอ้ลงไปช่องไอ้ สุภลักษณ์นิยายเรื่องเล่า เดี๋ยวเวลาหวยออกตัวไหนออกกี่คู่ถูกไม่ถูกอะไรยังไง เดี๋ยวแอดจะอัดอัดแล้วก็ทักทายแฟนคลับเอาลงช่องนั้นก่อน เสร็จแล้วก็จะมาลงตัวนี้ ทักทายแฟนคลับเสร็จแล้วก็จะมาลงไอ้ช่อง เอ่อ เจ๊ตังคนภูไทยเป็นช่องแรกเนาะเป็นช่องแรกเป็นช่องหลักเนาะค่ะ มีทั้งหมดสี่ช่องเด้อพี่น้องอย่าสับสนนะคะ อย่าสับสนเพราะว่ามีทั้งหมดสี่ช่องต่อไปเราจะแยกเป็นแต่ละฮานอยนะคะ ดีใจกับแฟนคลับที่ได้ตัดสินใจง่ายขึ้นเนาะค่ะเนาะ จะได้ตัดสินใจง่ายขึ้นเนาะค่ะเพราะว่า ตัวเลขที่เฮ็ดมาก็แยกแยกแยกไว้เนาะค่ะสำหรับใครที่แบบว่าถ้าแยกไปแล้วแต่ว่ายังอยากจะเอาไปซื้อตัวนั้นตัวนี้กะ ก็แล้วแต่แฟนคลับเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าแอดก็ถือว่าแอดเฮ็ดแยกให้แล้วสินะ ตัวเลขแอดกับแอดก็กระชับให้แล้วนะคะ เจ๊ตังก็กระชับให้แฟนคลับนะอย่างสมมุติช่อง วันนี้ช่องเจ๊ตังคนภูไทยนะคะแอดก็ เอ่อปกติคัดมาได้นี่ สี่หนึ่งเป็นสี่สี่สองแปดสี่ สี่สามสิบสอง แล้วก็ สี่สี่สิบหก ยี่สิบตัว จากยี่ จากยี่สิบจากยี่สิบคู่คัดแล้วเหลือเก้าคู่ ยี่สิบคู่ค่ะพี่น้องตอนเฮ็ดออกมาได้นี่ประมาณยี่สิบคู่ มันแล้วแต่มือเลยค่ะว่าแต่ละวันนี่จะทำได้กี่คู่เนาะสำหรับแอดเนาะ แอดทำมาได้ทั้งหมดยี่สิบคู่ สูตรอันนี้เป็นสูตรของฮานอยเนาะค่ะ ฮานอยพิเศษเน้นฮานอยพิเศษนะคะ ถ้าใครจะไปซื้อตัวไหนก็แล้วแต่แฟนคลับเนาะค่ะ โอ้ยอยากนอนพี่น้อง ง่วงไหม ง่วงและตื่นมาตั้งแต่ หกโมง นอนอิ่มอยู่เมื่อเช้านี่มาทำคลิปนี่นอนอิ่มสดชื่นอยู่พอมาทำไอ้ พอไหลๆมาเรื่อยๆแล้ว นั่งตั้งแต่สี่โมงเนาะ จนฮอด สี่ทุ่มแล้วนี่สี่โมงแรงจนฮอดสี่ทุ่มแล้วนั่งตรงนี้เนี่ยที่เดิมนี่ มะม่วงกระจาดเดิมนี่แหละพี่น้องโชว์ซะก่อน เดี๋ยววันนี้เราจะมาให้ตัวเลขนะคะช่องเอ่อเจ๊ตังคนภูไทยนะคะพี่น้องให้โชคดีสุขสุขคนนะคะสำหรับตัวเลขที่เราได้มาทั้งหมดมี เก้าคู่ มีเก้าคู่นะคะแล้วก็มีตัวกันสามคู่ วันนี้จะบอกตัวเอาที่เอาทิ้งด้วยนะเผื่อ อ่าบอกตัวที่เอาทิ้งก็จริงแต่ว่า พี่น้องก็อยากเอาทิ้งก็เอาทิ้งค่ะถ้าไม่เอาทิ้งก็แล้วแต่พี่น้องเด้อแต่ว่าแอดก็ เขียนให้ดูค่ะนะเขียนให้ดูว่าตัวที่แอดเอาทิ้งน่ะ มีตัวไหน เนาะแต่ว่าแอดแอดแบบเน้นๆคือเก้าคู่ ส่วนตัวกันเฉยๆมีสามคู่ เอาทิ้งอีกนะ <laughs> เอาทิ้งเอาลงให้เบิ้งเนาะ เอาทิ้งก็อยากเอาให้ดูว่ามีกี่คู่ที่เอาทิ้งอะนะ เสียดายอยู่แต่ต้องทิ้ง <laughs> เสียดายอยู่แต่ว่าต้องทิ้งมีทั้งหมดสี่คู่ไหมคะ ส่วนตัวรูดนะส่วนตัวรูดวันนี้นะอาจจะบอกตัวรูดก่อนเลยเนาะเดี๋ยวจะลืม เดี๋ยวบอกวิ่งรูดก่อนนะคะสำหรับช่องเจ๊ตังคนภูไทยนะคะพี่น้อง วิ่งรูดไปเลยวันนี้สี่บอกวิ่งรูดไปก่อนสี่สี่กันลืมนะคะ เอ่อแล้วก็เอ่อ ตัวเด่นๆเลยนะคู่เด่นๆเลยนะ มีสองสาม สองสี่ สองหก เดี๋ยว แล้วก็ สี่ โอ้ยตัวนี้มันตัวเดียวกันนี่หว่า เดี๋ยวขอเปลี่ยนใหม่นะคะมันเป็นตัวเดียวกันเดี๋ยวเอาออกก่อน อันนี้ก็นี้ เดี๋ยวเด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวเด้อ ว่าตัวเลขมันจะเอ่อ เดี๋ยวจะตัดออกเพราะว่าพี่น้องพี่น้องต้องไปกลับเอาเองนะ ต้องไปกลับเอาเองเหมือนตัวเลขที่มันออกเอ่อ วันที่ยี่สิบสิบสี่น่ะให้ไปแปดสองมันออกสองแปดอันนี้เดี๋ยวจะตัดทิ้งก่อนเดี๋ยวมันจะเยอะไป เพราะว่าตัดตัวกลับออกพี่น้องก็ต้องเอาไปกลับเองเด้อ อ่ะ อ่ะ ใส่ตัวใหม่ไปเลยดีกว่า โอเคเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเขียนก่อนมันไม่ชัดเจนเนาะ เอาไหมเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เดี๋ยว เนาะ เอาเลยนะคะเอาใหม่นะคะเอาใหม่นะคะ สองสาม สองสามแล้วก็เก้าสี่ แล้วก็สองหก สี่สองสี่สาม สี่สี่ หกสองหกสี่หกเจ็ดนะคะ สองสามเก้าสี่ สองหก สี่สองสี่สามแล้วก็สี่สี่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ แล้วก็หกสอง หกสี่ แล้วก็หกเจ็ดนะคะ อันนี้ คู่ คู่เด่นเนาะคู่ที่เราเอาลงนี่ ชัดๆไปเลยนะคะส่วน คู่รองเนาะ ก็เป็นเจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดหกนะคะ อันนี้คือตัวกันพี่น้องตัวกันนะคะ ส่วน ตัวที่แอดตัดทิ้งเนาะไม่รู้ใครอยากรู้หรือเปล่าแต่แอดอยากบอก ไม่รู้มีใครอยากรู้ไหมแต่อยากบอกว่ามีสี่หกหกหกแล้วก็เจ็ดเก้าอันนี้เอาทิ้งใครจะทิ้งไม่ทิ้งก็แล้วแต่ใครอยากเอาไปลองเสี่ยงโชคก็แล้วแต่แฟนคลับนะคะ ตัวที่ตัดทิ้งมีสามคู่สี่หกหกหกเจ็ดเก้า เล่าให้ฟังเฉยๆ <laughs> เล่าให้ฟังเฉยๆมีเก้าคู่นะคะมีเก้าคู่ เอ่อสองสามเก้าสี่ สองหก สี่สองสี่สามสี่สี่ หกสองหกสี่หกเจ็ดนะคะมีเก้าคู่ แล้วก็มีตัวกันอีกสามคู่เจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดหก แล้วก็ตัวที่ตัดทิ้งไปแล้วมีสี่หกหกหกแล้วก็เจ็ดเก้านะคะ เอ่อ ก็เอ่อ วิ่งรูดสี่วิ่งรูดสี่นะคะสำหรับตัวเลขสามตัวนะคะ สามสองเจ็ด สามสองเจ็ด สองสี่เจ็ด สองสี่เจ็ดแล้วก็สี่สี่หก สามสองเจ็ด สองสี่เจ็ดแล้วก็สี่สี่หกนะคะเลขสามตัวเด้อพี่น้องเด้อ โอเคนะคะก็เรียบร้อยไปนะคะสำหรับช่องเจ๊ตังคนภูไทยนะคะฮานอยพิเศษนะคะที่จะออกในวันที่ยี่สิบห้าเมษายนนี้นะคะก็ทำมาแล้วนะคะงวดนี้จะเป็นงวดที่ยี่สิบสองเด้อพี่น้องถ้าลุ้นกันเนาะค่ะเข้ามาแล้วยี่สิบงวดหลุดสองงวดนะคะก็ขอแสดงความดีใจกับทุกท่านด้วยนะคะที่มีโชคนะคะวันนี้แอดก็เอาโชคมาให้แล้วขอให้พี่น้องสุขุสุขคนรับโชคไปด้วยกันนะคะก่อนอื่นก็ใครเข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แอดด้วยเด้อค่ะพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจเนาะแล้วก็ยังไงก็ฝากแฟนคลับดูโฆษณาให้ด้วยนะคะเผื่อจะได้ค่าดินสอปากกาด้วยเนาะ ขอให้ทุกท่านโชคดีเด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวเจอกันใหม่นะจ๊ะบ๊ายบายจุ๊บๆค่ะ